Каскад, вижу твой взгляд, степ много ярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับคุณโก๋อาร์มนะครับ ก็วันนี้มีพัสดุมาส่งนะครับ ก็หลังจากถ่ายคลิปเมื่อกี้ ผ่านไปได้แป๊บเดียวนะครับ ก็ของมาส่งเลยนะครับ ก็จะเป็น แฮนด์นะครับ แล้วก็ เขาเรียกแฮนด์ทรงสนามหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะมือเดียวไม่ค่อยถนัดครับ ถ้าใช่ก็จะได้ใส่เลยนะครับ เดี๋ยวแกะมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะครับเดี๋ยว ช้าหน่อยนะครับ นี่อันนี้ราคา215 บาทนะครับ ก็เล่นอะไรถูกๆบ้างนะครับ เล่นแพงเกินไม่ไหวนะครับราคาก็แต่ละชิ้นก็เอาเรื่องอยู่เล่นของถูกบ้างนะครับ ก็ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับเรื่องราคาเรื่องขอแค่ทรงสวยๆก็พอนะครับ แกะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะแป๊บนึงครับ ก็แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไม่รู้ ทรงเป็นไงนะครับก็ต้องลองใส่ดูนะครับ ผมคิดว่า น่าจะโอเคอยู่มั้ง ในราคานี้ ก็ถ้าไม่โอเคก็สั่งใหม่ครับเพราะราคานี้ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะดูแปลกไปไหม ผมว่าดูแปลกๆอยู่นะ ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวต้องลองใส่ดูนะครับเดี๋ยวผมไปหาหกเหลี่ยมแป๊บนึงนะ เพราะว่าต้องขันตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาหกเหลี่ยมแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเราก็ได้หกเหลี่ยมมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองขันดูนะครับ ทำมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งต้องถือกล้องนะครับ ผมกลัวไม่ค่อยเข้ากับทรงรถผมอะ ว่ามันดู แบบ มันดูไม่ค่อยตรงอ่ะมันดูแบบ แงนๆลงอ่ะมันต้องเรียกว่าไงวะ ไม่รู้อ่ะมัน ทรงว่ามันดูแปลกๆครับ แต่ต้องลองดูนะว่ามันได้ไหม ใจผมว่าไม่น่าได้อะทรง ผมว่าน่าจะได้สั่งใหม่จริงอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับเผื่อมันได้จริงก็ได้ประหยัดตังค์ไปเยอะนะครับ ใจผมว่ามันไม่น่าได้ แต่ต้องลองดูนะครับว่าได้ไหม นี่แล้วก็เอาน็อตออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาใส่เลยนะครับ โอ้โห ผมต้องหาอะไรมาแงะออกอีก สุบยังไม่ได้ต้องแงะตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยว ขอเวลาแป๊บนึงครับ ก็ใส่ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ยากมากนะครับก็รูมันแน่นดูจากรอยตีผม ก็รู้นะครับพอใส่ได้ก็ขยับง่ายนะครับ ส่วนตัวผมว่า มันไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> ก็จะได้สั่งใหม่นะครับ มันก็ พี่ๆว่ามันได้ไหมผมว่ามันเหมือนรถพวกรถแดกสมัยแต่ก่อนอะนะครับ มันดูเหมือนรถแดก ไม่รู้อะ มองยังไงผมพยายามมองนานมากครับมันมองยังไงมันก็ไม่สวยนะครับ นี่ ปกติมันต้องแบบว่ามา อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่อย่างนี้กำลังสวยนะครับ นี่ แต่มันดูยังไงไม่รู้อ่ะ ผมจะลองขันน็อตแล้วจัดทรงให้ดูก่อนนะครับว่าจะสวยไหมนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยโอเคครับ มันดูแปลกๆไปไหมผมเอาน็อตไปหน่อย เดี๋ยวต้องลองดูนะครับเผื่อมันอาจโอเคก็ได้ผม เราต้องคิดในแง่ดีไว้นะครับ <laughs> ผมว่า ก็แอบเสียดายตังค์อยู่ โอ้โห ผมขอขันน็อตแป๊บนึงนะครับ ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามองตัวนี้ผมว่ามันได้อยู่นะครับแต่ว่า ผมว่ามันไม่ค่อยเข้ากับทรงรถเท่าไหร่นะครับหรือว่าเข้า สำหรับผมผมว่าไม่เข้านะครับ ต้องซื้อใหม่ ยังไงก็ต้องได้สั่งใหม่แน่นอนครับ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ได้แล้วก็ ถือว่า แต่งานของเขาก็โอเคอยู่นะครับ ก็ ถ้ามองในมุมนี้ก็ มันก็เท่ไปอีกแบบนะครับเท่ไปอีกแบบ แต่ว่ามันก็ สวยแหละ มันก็สวยแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ผมว่า มันก็ได้เท่านี้แหละนะครับ ก็ ถือว่าสวยนะครับ ก็สำหรับพี่คนไหนที่ สนใจ คลิปปั้น KR แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น EP 2 นะครับ ก็ถ่ายต่อจากคลิปนั้นเลยนะครับ ก็ ถ่ายเสร็จก็ของก็มาส่งเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ